เรื่องนี้แจ้งมาจากสภาผู้บริโภคพร้อมด้วยตัวแทน สาม ชุมชนนะครับเข้ายื่นหนังสือผลการลงพื้นที่เมื่อ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมข้อเสนอยื่นให้ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อแก้ไขปัญหาตามข้อร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอาคารสูงในซอยแคบประกอบไปด้วยโครงการ S ปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์ซอย ยี่สิบสาม โครงการ S รัชดา รัชดาซอย สี่สิบสี่ และโครงการ The Move พหลโยธิน สามสิบเจ็ด นะครับ ทั้ง สาม โครงการนี้อาจดำเนินการไม่เป็นไปตามกฎหมายทั้งเรื่องของความกว้างของถนนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงความปลอดภัยด้วยครับ คุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสภาผู้บริโภคบอกนะครับว่าทั้ง สาม โครงการมีระยะความกว้างของถนนในซอยและมีทางเท้าร่องน้ำเสาไฟฟ้าสิ่งกีดขวางอื่นๆจนเกิดปัญหาการจราจรนะครับหากเกิดเพลิงไหม้รถดับเพลิงและความช่วยเหลือจะเข้าไปถึงยากรวมไปถึงได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตของพี่น้องที่อาศัยอยู่ในซอยด้วยครับ
ซึ่งสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราได้รับร้องเรียนจาก สามชุมชนใหญ่นะคะสามชุมชนใหญ่ก็คือประมาณสักพันคน จากเอสปฏิพัฒน์ ยี่สิบสามนะคะแล้วก็พหลโยธินสามสิบเจ็ดแล้วก็รัชดาภิเษกสี่สิบสี่เรื่อง เรียกว่าก่อสร้างอาคารสูงในซอยแคบ แล้วสภาองค์กรผู้บริโภคเองได้ร่วมกับ ชุมชนนะฮะกับ ผู้อำนวยการควบคุมอาคาร ไปวัดสถานที่จริงนะฮะว่าซอยเนี่ยมันแคบหรือไม่แคบอย่างไรแล้วเราก็พบว่าซอยทั้งสามชุมชนเนี่ยที่สามารถใช้งานได้ปกติตามวิญญูชนที่จะใช้งานเนี่ยไม่เกินหกเมตรทั้งหมดแล้วก็มีเพื่อนสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งไปเป็นสักขีพยานในวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งสามชุมชนเนี่ยก็มายื่นจดหมายให้กับทางผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ โดยที่จริงๆก็ได้มีการทำจดหมายมาแล้วส่วนหนึ่งถึงผู้อำนวยการเขตด้วยนะคะว่าเราขอให้ทบทวนใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร นะคะซึ่งอันนี้ได้ได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะให้สามชุมชนได้คุยว่า เขาทำอะไรมาบ้างนะคะ
เรื่องนี้ผู้ว่ากทมรับปากจะพิจารณาข้อเสนอและจะมีนัดหมายพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ในอีกสองสัปดาห์สภาผู้บริโภคจะเข้าพบเพื่อหารือถึงความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งครับนอกจากนี้สภาผู้บริโภคยังได้สนับสนุนการจัดทำระบบฟีดเดอร์ขนส่งมวลชนในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสายทั้งสายสีม่วงสีแดงและอาจจะเชื่อมต่อกับสายสีน้ำเงินและสีเหลืองที่รัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับเรื่องนี้ผู้ว่ากทมชี้แจงว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการเชื่อว่าการจัดทำฟีดเดอร์จะช่วยให้การบริการขนส่งมวลชนต่างๆเชื่อมโยงต่อกันและเป็นประโยชน์กับประชาชนครับ